ในช่วงเริ่มต้นของการทำธุรกิจเครือข่ายของเราทั้ง4คนเนี่ย มันมีอุปสรรคหรือความท้าทายอะไรกันบ้างแล้วเราผ่านมันมาได้ยังไง
อืม
เพื่อที่จะได้เป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นข้อมูลให้กับหลายๆคนที่อาจจะกำลังเจออยู่
อืม
กำลังประสบปัญหาอยู่แล้วแก้มันได้ยังไง นะอ่ะใครก่อนดีเอาประสบการณ์ของตัวเราเองเลยนะ
นะคะ
อุปสรรคความท้าทายในช่วงเริ่มต้นเป็นยังไง พี่ป๊อต
ก่อนเหรอ
เออ
เนาะ อย่างผมนี่ก็ ต้องบอกว่า ใหม่ในวงการนะเพราะเราไม่เคยทำไง
อ่า
อืม
แล้วอย่างเกี่ยวกับสื่อออนไลน์เราก็ไม่เป็นมันก็จะมีอุปสรรค
อืม
ช่วงเริ่มต้นก็เกี่ยวกับเครื่องมือที่นำมาใช้อ่ะ เพื่อสร้างสื่ออะไรอย่างนี้แหละ
อืม
ตอนนี้ว่าทำในเมื่อก่อนทำในมือถือมันก็โอเคใช่ป่ะ
อืมอืม
มันก็พอทำได้แต่คราวนี้
อืม
มันมือถือมันเล็กอะอะไรอย่างเงี้ยมันเราไม่
อ่า
อืม
เออแบบจะทำแบบให้มันแบบดูสบายตาก็เลยมาใช้คอม แต่คอมอ่ะเราก็มีปัญหาคือเราใช้งานไม่ค่อยเก่งพวกโปรแกรมอะไรเราก็ไม่รู้ไง
อ่า อืม อืม
ไม่เป็นว่าเถอะไม่เคยใช้อ่ะ
อืม อืมอืม
แต่ อย่างของผมแก้ปัญหาโดยเราก็ เมื่อรู้ปัญหาของเราอะ ไม่เข้าใจตรงไหนอะเราก็
เออ
หาเลยก็ค่อยๆทำไปอะ
เออ
หาเล่นเลย คือ แต่คอมเราก็พอเปิดได้อะไรได้แต่แบบให้คล่อง
เออเออ
มันไม่คล่องแคล่ว ก็เปิดก็ศึกษา
อืม
หาข้อมูล
อืม
ในตาม YouTube อะไรนี้แหละว่าเขาทำ
อืม
เพราะเราถ้าเรามัวแต่ไปรอให้อัพมา train ให้อะไรเงี้ยบางทีมันไม่ทันไง
เออเออ
เพราะ การจะเป็นไวด้วยเราต้องขวนขวายแล้วก็ หาข้อมูลด้วยตัวเองด้วย
เออ
ของผมอย่างคือถ้าแบบอยากสนใจนะผมจะศึกษาไปก่อน ทำความเข้าใจมันให้เริ่มต้นไว้ก่อนก็ยังดีแบบมันจะได้คุยกับรู้เรื่องอ่ะ
เออ เออเออเออ
ไม่ถ้าไม่เป็นเลยมันยากนะมันเหนื่อยนะ
เออเออเออ
มันไม่เข้าใจภาษากันน่ะมันก็จะ
อืม
ไปกันโดยที่ทางแต่เราคือเราพอเรารู้เราก็เรียเทคนิคเราก็มาเอาจาก upline หรือผู้ที่สอนเราอะมันจะง่าย
อืม อืมอืม
ก็ไปได้ไว
ก็คือไม่ค่อยถนัดการใช้เครื่องมือเกี่ยวกับออนไลน์เนอะเพราะเราทำธุรกิจขายออนไลน์ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
อืม
อ๋อ
พวกโปรแกรมนี่ไม่เป็นเลยไง
เออเออเออ ผมว่าก็น่าจะมีหลายคนน่ะในช่วงวัยเดียวกันผมยังอึ้งอยู่เลยว่าโอ้โหปอยมัน ทั้งลง Windows เองอะไรเองก็
ใช่ใช่ใช่
เออสรรหาประกอบคอมเองอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
ว่า เคยทำงานช่างอะไรมาก่อนมีความรู้เราก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
อืม
เคยแบบซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าให้เพื่อนๆแต่เด็ก
เออ อ๋อ เออ
พัง
เออเออเออ
<laughs>
เออเออไม่เออแต่ผมเข้าใจเลยว่าเออว่ะ วันนี้ไปอ่านเจอประโยคหนึ่งว่าถ้ารถเราเสียเนี่ยเราโบกรถให้คนมาช่วยเนี่ยมีน้อยคนที่จะแวะจอดแต่ถ้าเกิดรถเราเสียแล้วเราเข็นไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์ที่จะมีคนมาจอดช่วยเรามีมากกว่า
อืม
นะนั่นหมายความ
ใช่
เหมือนไม่ยอมไงใช่ไหม
ว่า ก่อนที่เราจะให้ใครมาช่วยเนี่ยเราต้องช่วยตัวเองก่อน
ใช่เราต้องใช่ใช่
อืม
อืมใช่
เออประโยคนี้คือแบบเออว่ะไม่งั้นมาเจอกับพี่ป๊อตนี่คือใช่เลยอ่ะ
คือทำความเข้าใจอ่ะทำความเข้าใจกับเนื้องานที่เราจะทำเนี่ยที่เขาจะสอนด้วยไงไม่ใช่มันแต่รออัพมาสอนมันก็จะช้าไง
อืม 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 เออ
ถ้าเราจะรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยเราต้องขวนขวายด้วยตัวเองด้วยไง
อืม อืมอืมก็ถือว่าโอเคก็ในเมื่อรู้ว่าไม่เป็นอะไรก็แค่ศึกษาแล้วก็ขวนขวายแล้วก็ลงมือทำแค่นั้นเองก็ถือว่าก็ผ่านมันมาได้นะ
ด้วย ใช่ใช่
เป็นในช่วงเริ่มต้นนะ เออ ขอบคุณอามาเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ผมก็คล้ายๆกันนะกับของพี่ป๊อตอ่ะเพราะว่าผมก็
อืม
ใหม่เหมือนกันในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
อืม
คือ เริ่มจากไม่เป็นเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับพี่ป๊อตเลยไม่ตัดต่อวิดีโอเอยอะไรเอยไม่เป็นเลย
อืม
ทำสื่อต่างๆเนี่ยไม่เป็นเลยแล้วผมเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ ขี้อาย
<chuckles> เออใช่
คือขี้อายมากๆคือ จะออกหน้ากล้องเอยจะทำอะไรเอยเนี่ยคือเป็นคนที่
ไม่มั่นใจ
ไม่กล้า
เออ
ไม่กล้าที่จะแสดงออก
เออ
ซึ่งพอ สิ่งที่นั่นแหละสิ่งที่ เป็นอุปสรรคและ กังวลมากๆเลยก็คือเนี่ย การ ทำเครื่องมือออกมาทำสื่อต่างๆออกมาก็คล้ายๆของพี่โป๊ตเลยของผมอะ
เออ เออเออ
ซึ่ง แต่ของผมอะติดอยู่ที่ ตัวเองอะไม่ค่อยกล้าแสดงออกด้วยตอนนี้
อ่า
ผมไม่กล้าค่อยกล้าแสดงออกก็ วิธีการแก้ก็คือ เราอะช่วงนั้นได้มีกลุ่ม coaching เนี่ยนะคุณน้อยคือกลุ่มได้คุยกันอะเนี่ย
เออเออเออ เออ
อืม
ซึ่ง พอมีกลุ่มคุยกันเนี่ยสิ่งอะไรที่เฮ้ยเราคิดว่าทำไม่ได้ก็สามารถเปิดใจคุยกันได้
เออ ก็ลองทำดู
ว่าเฮ้ย
<chuckles>
อันนี้ดีนะ
อันเนี้ย ใช่ใช่คือ ไอสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเป็น ตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นอุปสรรคใหญ่เลยนะกับของผมอะคือ
เออ
เออ
ตลอดเลยไม่ค่อยกล้าแสดงออกแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะเป็นอุปสรรคใหญ่มากๆ
<chuckles> เออ เออเออ
ซึ่งแต่พอมีกลุ่มเนี้ยขึ้นมากลุ่มพอเราได้คุยกันพอ ตัดต่อไม่เป็นทำยังไงนู่นนี่นั่นก็คือ
อืม
แค่มาคุยกันแล้วก็หาทางแก้
อืม อืม
ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยถ้าใครเห็นผมแรกๆตอนนู่นเลยคือถ่ายคลิปอะไรคือโอ้ยังกลับหัวกลับหางนู่นเลย
เออเออเออ
คือให้ได้เริ่มทำก่อน
<laughs>
เออ
ผมว่าให้ได้เริ่มทำก่อน
อืม ก็คือช่วงแรกอะมันอาจจะไม่ได้
อ๋อ
perfect อะไรมากมายอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แต่แค่ได้เริ่มต้นเออผมก็อยู่ในจุดนั้นของคุณอาเหมือนกันคือเห็นชัดเลยอะว่า จุดเริ่มต้นตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าไปงานแคมป์แคมป์หนึ่งจำไม่ได้แล้วแคมป์ที่เท่าไร
ใช่
อืม ไป ขอทำวิดีโอสัมภาษณ์ คนที่เข้าร่วมแคมป์
ใช่ใช่เข็มเก้ารู้สึกที่ไป
เออ ถามคำถามเดียวตอบมาเป็น10คำตอบอะ
อืม <laughs>
ซึ่ง10คำตอบนั้นไม่ตรงคำถามสักคำตอบหนึ่ง
ใช่
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
แต่พูดถึงถ้ามีกลุ่มแบบ coaching อ่ะมันดีมากนะถึงว่าบรรยากาศอะไรก็ดีแล้วเราก็แบบไม่ต้องเหมือนแบบทำคนเดียวอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
มาฝึกพูดฝึกทำด้วยกันอ่ะ
อืม
ของผิงถ้าเป็นของผิงเนี่ย
ใช่
จะไม่ใช่เป็นเหมือนวิธีการสักเท่าไหร่หมายถึงว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนของพี่ป๊อตเทคโนโลยีใช่ไหม
อืม อืม
ของพี่อาร์มก็ขี้อายอะไรพวกนี้ใช่ไหมของผิงนี่ไม่รู้จะนิยามว่าไงเพราะว่า
อืม อืม
ผิงก็มานั่ง list ดูนะว่า อุปสรรคช่วงแรกคืออะไรเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วเราก็ลืมไปแล้วเนาะ
อาๆๆ
แล้วเราก็ต้องมาตรองว่าช่วงแรกๆที่เข้ามา ช่วงนั้นเป็นไงผิงก็ list มาได้ประมาณ3ข้อนะ
อาๆ
ข้อแรกก็คือ น่าจะเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบคุยกับคนอื่น เคยเจอคนแบบนี้ไหม
อา อาๆๆๆ
อืม
อุปสรรคใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ๆๆนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมไม่ coaching น้องผิงนะ
<laughs>
<laughs>
<chuckles> ผมไปพี่เชษฐ์เอาไปไหมเพราะผมไม่คุยไม่ได้แน่
แล้ว
<chuckles>
เออไม่ชอบคุยกับคนอื่นแล้วก็โลกส่วนตัวแม่งโคตรสูงเลย
เออ
เพราะว่าเราอ่ะมีความสุขได้ คืออยู่คนเดียวก็คือมีความสุขแล้วเป็นพวกที่แบบ introvert อ่ะรู้จักไหม
อืมอืมๆ
เวลามารวมกลุ่มอ่ะ <laughs> เหมือนสูญเสียพลังงานตัวเองไปอ่ะแต่ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะมันเต็มมันชาร์จแบตเต็ม
<chuckles> อืม อืมอืม
ของเราอ่ะจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้ม <laughs> ยิ้มยากแล้วเขาจะมองว่าเราอ่ะหยิ่งเป็นอุปสรรคเหมือนกันนะ
อืม เออ
ในธุรกิจนี้ถ้าเราอ่ะไม่มีแบบ first impression ที่ดีอ่ะ
First impression อาๆๆๆ
เออแบบมองมาปุ๊บแทนที่แบบจะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เราอะ <laughs> หน้าบึ้งตลอดเวลา
เออๆ
<laughs>
เออๆมีคนแนะนำผมเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่ง เออเป็นอุปสรรคใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
อืม
วิธีแก้ของผิงก็คือเนี่ยเข้ามาในกลุ่ม coaching นี่แหละก็จะมี upline ที่ดีคอยแนะนำยิ้มบ้างสิ
<chuckles>
ไปงานยิ้มยิ้มแย้มสิเหมือนแบบ
เออ เออ เออเออ
คือเราก็มีความสุขแหละแต่ว่าเราแค่ไม่ยิ้มอะไรเงี้ย
เออเออ
เราก็ต้องฝึกเอา แล้วก็ในส่วนของ
เออ
ไม่ชอบคุยกับคนอื่นใช่ไหมคะ ก็ฝึกอย่างเดียวเลยถ้าเข้ามาในเนี้ยก็คือเข้ามาในกลุ่มบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นงานพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
ถ้าเราต้องการจะสำเร็จในธุรกิจเนี้ยมันไม่สำเร็จได้แค่ตัวคนเดียวคือเรารู้
เออ เออ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคือคุณจะอินดี้เหรอคุณจะทำคนเดียวเหรอคือมันจะสำเร็จได้ยังไงเพราะว่าธุรกิจเนี้ยมันต้องทำด้วยกันเป็นทีมไง
เออ เออ
เราก็ต้องมาปรับทัศนคติตรงเนี้ยของตัวเราเองไม่
ใช่ใช่
อา
ต้องไปปรับใครอะปรับตัวเรา
เออ
อืม
เองเนี่ย
ๆๆๆๆๆเออ
บอกเออถ้าอยากสำเร็จอะเองก็ต้องพาตัวเองเข้าแล้วก็ต้องยิ้มแย้มกับคนอื่นพยายาม
อืม อืม
พยายามอย่าสูญเสียพลังงานตัวเอง
เออ
<laughs> เออก็เข้ามาแล้วก็พยายามแต่ถ้าสนุกอ่ะเออหลังๆมามันก็เริ่มสนุกนะคือเราก็เพิ่งรู้ว่า
เออเออเออ เออ
เออการคุยกับคนอื่นมันก็สนุกเหมือนกันมันสนุกอีกแบบแล้วก็ได้ความรู้ที่แตกต่างไปจากที่เราอยู่ในกะลาด้วยซ้ำเพราะว่าเราอยู่คนเดียวบางทีเราก็อาจจะอยู่กะลาของเราเนี่ย
เออ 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 ใช่
เออวิธีแก้ก็คือเข้าหาทีมนี่แหละค่ะ
<chuckles>
ก็ดีที่มี upline ดีอยู่เหมือนกันนะ
เออเออเออ
คือพยายามอ่ะเพราะเรารู้สึกอ่ะเนี่ยคนโลกส่วนตัวสูงอ่ะมันเข้าข่ายไปเหมือนนิสัยไม่ดีเหมือนกันเพราะมันจะพูดอะไรที่แบบตรง
เออ เออเออเออ
ตรง ใจตัวเราเองแต่มันไม่ตรงกับคนฟังไง
ใช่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  เออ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 
เข้าใจไหม เออคนฟังอาจจะบอกทำไมพูดอย่างนี้แล้วก็พูดจาไม่มีหางเสียงเอออันนี้ก็เป็นเหมือนกัน
อืมอืม
ก็ต้องมาฝึกเอาอันนี้
อืม <chuckles>
ผิงรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นมาเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองประมาณนั้น
เออ เออ
ก็ได้แค่เนี้ย
เออเออ ก็โอเคก็โอเคเพราะว่าเออผมกับน้องผิงเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าน้องผิงคือผมในคราบของผู้หญิง คือนิสัยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันพอสมควรที่แบบอินดี้ไง
อืม
ผมก็เลยเฮ้ยแม่งโลกส่วนตัวสูงไอ้เราก็โลกส่วนตัวสูงถ้าเกิดคุยกันเนี่ยคือต่างคนต่างโลกส่วนตัวสูงคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
อืม <laughs> ใช่จะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเราอ่ะเป็นอดีตกราฟิก
เออ ผมก็ไม่คุยไง <chuckles> เออ
แล้วพี่น้อยอ่ะโปรแกรมเมอร์
เออโหหนัก
ไม่มีทางคุยกันรู้เรื่อง
หนักเลยหนักเลย
เข้าใจไหม
เออ ก็เลยไม่คุยเว้ยดีที่ว่ามี upline ที่ดูแลส่วนตัวอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่ใจเย็นใจเย็นมาก
ใช่ ใช่อะไรใจเย็นใช่
เออ
ต้องขอบคุณเลย
เป็น เป็นเหมือนฟองน้ำอ่ะซึมหมดเลยคือแบบหมายถึงว่าใครส่งข่าวอะไรมาเขาดูดซับเก็บไว้โดยที่แบบไม่กระจายต่อไม่อะไรค่อนข้างที่จะโอเค
ใช่ อืม
อืมแล้วก็ upline เขาก็ไม่ค่อยยิ้มนะ ผมพยายามแบบเข็น
<laughs>
เข็นกว่าจะยิ้มออกมาได้เนี่ยหลายเดือนนะ
อ่าแต่ผิงเข้ามาตอนเขายิ้มแล้วนะ
เออ อา
อ่าเขา friendly แล้วนะ
เออๆใช่ใช่ๆต้องเข็นกันแบบว่าเฮ้ยพี่ลองยิ้มดิต้องยิ้มนะเพราะว่าคือมันเป็นด่านแรกเลยไงคือถ้ายิ้มแล้วมีเสน่ห์มากแล้วก็คนก็ผมชอบเห็นคนอื่นยิ้มแต่ก็จะมีบางคนที่เห็นผมไม่ค่อยยิ้มแล้วก็มีคนเตือนมาว่าเฮ้ย
เออ ใช่
ถ้าไม่ยิ้มอะจะดูหน้าเหมือนแบบหน้าหยิ่งๆหน่อยนะ
ใช่ใช่เหมือนยิ่งเหมือนแบบไม่รับ
เออ <chuckles> อืม
ไม่รับคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยรับแขกแล้วยิ่งเข้าสำนักงานใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยก็มีคนฝากบอกเฮ้ย ถ้ายิ้มเนี่ยจะดีมากเลยนะก็คือเลขาติดตัวที่ไปด้วยกันบ่อยๆนั่นแหละเออก็พยายามจะยิ้มอยู่อืม
อืม
แต่ก็บางทีเราก็แล้วแต่จังหวะอะเนาะ คือแบบจังหวะรีบๆอะไรเงี้ย
จะมีเออใช่ จะมีสักกี่ธุรกิจที่
เออ
แบบส่งเสริมบุคลิกที่ดีให้กับเราเข้าธุรกิจนี้
<chuckles> ใช่
ถึงมองว่าไม่มีใครสอนนะจริงๆนะ
เออ เออใช่ๆๆๆเออ
ไม่มีนะ ธุรกิจอื่นเนี่ยคุณก็ต้องแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่มีใครมาบอกอย่างเงี้ย
อืมอืม
อาจจะมีแต่คุณก็อาจจะต้องเสียค่าโค้ชเขาหรือเปล่าแต่ธุรกิจนี้มันดีตรงที่เราแบบเข้ามาแล้วมีพี่เลี้ยงก็คือจบ
เออ ใช่ ใช่ๆๆๆเนาะ
อย่างเงี้ย เออแต่ก็ต้องดูพี่เลี้ยงอีกทีนะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าทุกคนดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ เออ
แล้วแต่ดวงแล้วกันอ่ะ
มี มีครูดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ
อ่าใช่
อืม ก็เหมือนกับน้องผิงกับผมก็พยายามที่จะไป list มาว่าอะไรเป็นปัญหาเรื่องสื่อไม่ใช่เพราะจุดเริ่มต้นผมคือ เอาทำวิดีโอก่อนเลยทำวิดีโอตั้งกล้องทำสื่อตัดต่อโอเคได้อยู่ก็ไม่ได้หวือหวาแต่ก็คือตัดได้เอาเป็นสื่อได้ก็ไม่ใช่ปัญหาของผม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างองค์กรเนี่ยไม่ใช่ปัญหาละการสร้างสื่อไม่ใช่ปัญหาละ พอคิดข้ามไปอีกโอเคพอมีองค์กรมาแล้วปั๊บเนี่ย ตรงเนี้ย เจอจุดสะดุดละเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยทำแบบมวยวัดเลยเข้าใจว่าเฮ้ยเครือข่ายไม่มันต้องสร้างอย่างเดียว
อืม
พอสร้างอย่างเดียวปุ๊บเราสร้างได้พอสร้างได้แล้วยังไงต่อองค์กรล่ะ
รักษาไม่เป็น
ไม่รู้จะดูแล ไม่รู้จะดูแลเขายังไง
อืม
อืม อันนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคเลยแหละเพราะว่าเครือพอเรามาทำความเข้าใจแล้วเครือข่ายหลักๆคือสร้างรักษาแล้วก็ขยายเพราะไอ้การสร้างเนี่ยคือสร้างได้แน่ๆ
อืม
แต่พอมีองค์กรปุ๊บเนี่ยเหมือนมันมีองค์กรเร็วไปหรือว่าตอนนั้นเนี่ย เรายังไม่เข้าใจเครือข่ายมากพอมั้ง
อืม
ไม่มีแผนงานรองรับเหมือนทุกวันนี้ไม่มีแผนการขายไม่มีแผนการทำธุรกิจไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราก็คิดแค่ว่าเฮ้ย อ่ะฉันทำแบบเนี้ย ฉันทำสื่อวิดีโอออกหน้ากล้องแล้วก็มีแนะนำคนเข้ามาได้ ก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ องค์กรที่เข้ามา ก็ทำเหมือนเราเลยก็ได้ เราเข้าใจแบบนั้น
อืม
แต่พอเรามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งปรากฏว่า
อืม
ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้เหมือนเรา
อืม
ใช่ใช่
นะ เพราะแต่ละคนก็จะมีทักษะความสามารถที่ต่างกันออกไปมีจุดเด่นที่ต่างกันออกไป
ใช่
อืม
เหมือนกับมีพี่เชษเคยบอกว่า เราไม่สามารถที่จะสอนให้ลิงว่ายน้ำหรือให้ปลาปีนต้นไม้ได้
อืม
ว่ะ
ใช่
คือธรรมชาติของคนนะไม่สามารถเปลี่ยนได้เราแค่ต้องหาจุดเด่นที่มันจะสามารถมาพัฒนาต่อยอดในธุรกิจได้แล้วเราก็ไปปรับตรงนั้นเอา เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่ามันเป็นปัญหาสำหรับผมในการดูแลองค์กร ในช่วงนั้น
อืม
อืม
พอมาถึงตอนนี้พอหลายๆอย่างลงตัวเรามีทีม leader เรามีประสบการณ์มากพอเราเข้าใจ ธุรกิจมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะมีระบบเป็นระบบเป็นระเบียบในการดูแลองค์กรการสร้างโอเคเรามีวิธีการการดูแลเรามีแผนงานสอนรองรับที่ชัดเจนสร้างรักษาแล้วก็ขยายซึ่งการขยายเนี่ยก็เป็น part ต่อที่องค์กรของเราจะทำต่อไป ก็ประมาณนั้นน่ะ ถ้าสังเกตดูอุปสรรคและความท้าทายทั้งสี่คนไม่เหมือนกันเลย มันจะมีจุดที่มันต่างกันออกไปเนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ก็นั่นแหละ คนที่อาจจะดูวิดีโอนี้อาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอก็ได้
อาจ
<laughs> หรือว่า
จะตรงกับของใครก็ได้อาจจะ
เออใช่ใช่อาจจะตรงกับของใครก็ได้ก็ลองใช้วิธีนั้นดูเพราะว่าผมผ่านมันมาก็ใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์แล้วก็มาวางแผนร่วมกัน
อืม
ก็ทำให้ดูแลองค์กรได้ดีขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้
อ่า
นะเออ ก็นั่นแหละส่วนถ้าเกิดว่าใครมีอุปสรรคหรือว่า ความท้าทายอื่นที่นอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ
ใช่
เผื่อจะได้มาแชร์กันว่ามันเป็นยังไง